ครับ ในวันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ของญาติธรรมท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้คอมเมนต์มาในคลิปที่ชื่อว่า อยากมีผลการปฏิบัติที่ดี ต้องหมั่นทบทวนบุญนะครับ โดยญาติธรรมท่านนี้นะครับ ได้คอมเมนต์ไว้ว่า พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้ ถ้าบุคคลใดได้ทำบุญแล้ว ก็หมั่นนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆ จะทำให้ใจเป็นสุขได้ หมายเหตุ หากเราต้องการไปนิพพาน ก็ไม่ต้องหวังในผลของบุญ ทำแล้วปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นในสิ่งใดๆ ครับ ผมก็ขออนุญาตตอบคำถามตามนี้นะครับ การสะสมบุญบารมีของแต่ละคนเนี่ย ยังไม่เท่ากัน ในช่วงต้นนะครับ บุญมีความจำเป็นต้องสะสมให้ได้ระดับซะก่อน เมื่อบุญมีมากพอเนี่ยนะครับ บุญจะกลั่นตัวเป็นบารมี ซึ่งเป็นเหตุให้คนที่มีบุญมากเนี่ย จะรู้สึกว่าอยากเจริญสติ ซึ่งเป็นบุญที่มีความละเอียดมากกว่าการให้ทานครับ เนื่องจากทานเนี่ยใช้กายหยาบทำได้ แต่การเจริญสติภาวนาเนี่ยนะครับ ต้องใช้จิตในการทำครับ จะก้าวหน้าขนาดไหนเนี่ย ก็อยู่ที่การสร้างฐานจิต แล้วก็การสร้างกำลังจิตครับ พอจิตก้าวข้ามโลกิยะ ไปสู่โลกุตระ ก็คือภูมิจิตภูมิธรรมนะครับ ก้าวเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล ตั้งแต่ระดับโสดาบันขึ้นไป ความอยากจะลดลงไปเรื่อยๆ ไม่เว้นแม้แต่ความอยากในการสร้างบุญสร้างกุศลครับ เมื่อเจริญภาวนาถึงจุดหนึ่ง ก็จะสามารถละกิเลสละเอียดได้ หรือที่เราเรียกกันว่าสังโยชน์นั่นเองครับ การจะบรรลุธรรมในขั้นอรหันต์นะครับ แล้วสามารถที่จะเข้านิพพานได้ จะต้องบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศให้ถึงระดับซะก่อนนะครับ ถึงจะก้าวข้ามไปได้ครับ สำหรับปุถุชนที่บารมียังไม่แก่นะครับ การสั่งสมบุญทบทวนบุญ จึงเป็นเรื่องจำเป็นมากๆ เพราะจะเอื้อต่อการทำภาวนาในช่วงต้นถึงช่วงกลางครับ เมื่อสะสมบุญประกอบกับการภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จะเกิดตัวรู้ขึ้นมา ซึ่งเป็นปัญญาจากการทำภาวนาครับ สะสมมากเข้าจะเกิดเป็นปัญญาบารมี กิเลสในระดับหยาบๆ จะค่อยๆกระเทาะออกไป แม้แต่ความอยาก ความคาดหวังในเรื่องของบุญ ก็จะค่อยๆคลายออกไปครับ จนกว่าจะเข้าถึงกระแสพระนิพพาน เมื่อนั้นกิเลสทั้งหมดจะสลายออกไปครับ